สิงโตสิงโตเจ้าป่าไปทำอะไรมาผมเข้ารุงรัง สิงโตอยากทำผมจัง สิงโตอยากทำผมจังขอเชิญคุณช่างทำผมให้ที ทำผมให้ที ทำผมให้ที
พวกเราทั้งหมดคือ
สิงโต
สิงโต ว้า
ว้าว
สิงโตเรียกเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า
Lion.
Lion
Lion
แล้วสิงโตตัวผู้เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่าอะไรล่ะ
Lion.
Lion
เหมือนเดิมนี่นา แล้วแล้วสิงโตตัวเมียล่ะ
Lioness.
Lioness
Lioness
แล้วลูกสิงโตล่ะ
Cub.
อาคาบภาษาอังกฤษมีวิธีเรียกครอบครัวสิงโตได้ครบเลย
รู้ไว้จำไว้เวลามีใครถามจะได้ตอบได้ ไม่ต้องคิดมากจนผมเข้าโรงแรมเหมือนพวกเรา สิงโตสิงโตเจ้าป่าไปทำอะไรมาผมเข้ารุงรัง สิงโตอยากทำผมจัง สิงโตอยากทำผมจังขอเชิญคุณช่างทำผมให้ที ทำผมให้ที ทำผมให้ที